อัสสลามุอะลัยกุมครับผมทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆต่างศาสนาทุกคนเลยนะครับผมเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะครับทางช่อง Channel ของรวมใจคนไทยพุทธเนี่ยได้ทำการเผยแพร่โพสต์โพสต์หนึ่งมานะครับซึ่งผมมองว่าโพสต์ตัวเนี้ยมันจะสร้างความเข้าใจผิด แล้วก็สร้างแง่คิดด้านลบให้กับเพื่อนๆชาวไทยพุทธรวมทั้งเพื่อนๆต่างศาสนาอื่นๆได้แบบว่าเยอะกันเลยทีเดียวโดยโพสต์ดังกล่าวนะครับผมมีข้อความว่าบังยุทธจันเซี่ยวนโยบายขายชาติไทยไอ้สั้นมานโยบายขนมุสลิมไอซิสยึดไทยรวมใจคนไทยพุทธ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า ครม.อนุมัติให้ผู้ถือพาสปอร์ตซาอุเข้าไทยไม่ต้องขอวีซ่าอยู่ได้ สามสิบ วันยกระดับความสัมพันธ์ไทยซาอุและผู้คนก็ได้ทำการแสดงความคิดเห็นนะครับกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมไล่อ่านมาเนี่ยจะเป็นความคิดเห็นในเชิงลบหมดเลยครับผมเพิ่งตื่นรู้ค่ะพวกนี้วางแผนกันมายาวนานแล้วขอให้ชาวไทยพุทธเป็นพุทธมามกะร่วมด้วยช่วยการปกป้องพุทธศาสนาให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนี่ก็ชัดเจนแล้วว่านายกฝักใฝ่ฝ่ายใดสมัยหน้าไทยพุทธก็อย่าเลือกพรรคนี้เข้ามาอีกทุกวันนี้ที่สนับสนุนพรรคนี้ก็มีพวกมุสลิมเท่านั้นแหละเมื่อไหร่มันจะไปเฝ้าพระเจ้าของพวกมันสักทีนะโทษใครได้อะครับคนไทยขายตัวขายชาติก็มีเยอะแยะไม่งั้นคนกลุ่มนี้คงไม่สามารถมาถือบัตรประชาชนและเป็นคนไทยได้มากมายในปัจจุบันนี้ได้แน่นอนครับไม่ใช่การยกระดับความสัมพันธ์แต่เป็นการยกมันไว้บนหัวคนไทยเป็นแผนยึดไทยแบบเบ็ดเสร็จหน้าเหมือนโจรใต้กันจริงพวกนี้นับถือโจรที่มีกิเลสขนาดเจ้าลัทธิยังมีกิเลสแล้วจะมาสอนคนตื่นรู้เขาไม่เข้าลัทธิโจรใต้เอาแต่ในด้านคอมเมนต์เชิงบวกก็มีเหมือนกันนะครับเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบไอ้ตู่เลยนะเกลียดซะด้วยซ้ำแต่ผมมองว่าการทำข้อความสร้างความแตกแยกอย่างนี้มันดูไม่ดีเลยนะครับถ้าใครเคยอยู่กับอิสลามจะรู้ครับว่าเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นเลยเขาก็เหมือนคนไทยเรานี่แหละถ้าใครเคยไปสามจังหวัดจะรู้ว่าคำว่าอิสลามเขาไม่ได้คิดจะแบ่งแยกประเทศแต่เขาแค่อยากจะปลดแอกตัวเองไม่ให้ต้องอยู่ภายใต้อำนาจทหารอยู่ตลอดเวลามีคนไทยหลายคนยังไม่รู้ครับชาวมุสลิมในสามจังหวัดเขาต้องอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉินนานนับสิบปีนะครับถูกทหารกดทับรังแกมานานนับสิบปีก็จากโพสต์ดังกล่าวนะครับที่ผมอ่านไปก็มีการแสดงความคิดเห็นทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบเชิงเข้าใจแล้วก็เชิงไม่เข้าใจเชิงด่าทอแล้วก็ด่าทออีกทีหนึ่งซึ่งในเรื่องนี้เหตุการณ์นี้เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการไม่ชอบคนหรือว่าเป็นการแบบเกี่ยว เกี่ยวพันกับเรื่องของการเมืองอ่ะเพียงแต่ว่ามันมีศาสนาเข้ามาด้วยเขาใช้แบบเอ้ยมึงเออประมาณนั้นอ่ะคือผมผมมันติดปากอ่ะผมอยากจะอธิบายนะแต่ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันเหมือนแบบเอาการเมืองเข้ามาผูกกับศาสนาเอาผู้คนเข้ามาผูกกับศาสนาเอาตัวบุคคลเข้ามาผูกกับศาสนา คือโดยปกติแล้วอ่ะเวลาที่คนทั่วไปอ่ะทำผิดหรือว่าทำไม่ดีอ่ะจะไม่ค่อยมีใครด่าศาสนาจะด่าคนทำแต่พอถ้ารู้ว่าเป็นอิสลามปุ๊บก็จะด่าศาสนาทันทีเหตุการณ์อันนี้ก็เช่นกันครับผมพอมีการอนุมัติให้คนที่ถือพาสปอร์ตของซาอุเนี่ยสามารถเข้ามาประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าก็จะด่าไปเลยรวมทั้งด่าศาสนาด้วยแต่ช้าแต่เราอย่าลืมนะครับผมว่าซาอุไม่ใช่ประเทศเดียวที่ไม่ต้องขอวีซ่าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับผมคือประเทศที่ฟรีวีซ่าสำหรับพาสปอร์ตบุคคลธรรมดานะครับที่ไม่ต้องขอวีซ่าแต่เรานั้นคนไทยเนี่ยแหละคนไทยอย่างเราเนี่ยไม่ต้องขอวีซ่าแต่ว่าสามารถไปเที่ยวได้สามสิบวันมณฑลไหหนานประเทศจีนฮ่องกงอินโดนีเซียลาวมาเก๊ามาเลเซียมองโกเลียมาลดีฟฟิลิปปินส์กาตาร์รัสเซียเซเชลสิงคโปร์แอฟริกาใต้ไต้หวันตุรกีวานูอาตูเวียดนามเก้าสิบวันแอลเบเนียอาร์เจนตินาบราซิลชิลีเอกวาดอร์สาธารณรัฐเกาหลีเปรูสิบสี่วันบาเลนบรูไนกัมพูชาเมียนมาสิบห้าวันญี่ปุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบวันปานามาสามร้อยหกสิบห้าวันจอร์เจียจะเห็นได้ว่าในรายชื่อประเทศที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยมีหลายประเทศมากๆที่คนส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาอิสลามซึ่งเขาไม่มีปัญหาเลยแต่พอกลับกันในประเทศไทยปุ๊บพอเป็นประเทศซาอุดิอาระเบียที่เรามองว่าคนส่วนใหญ่นั้นนับถืออิสลามเราก็กลับเกรงกลัวต่อว่ารวมทั้งด่าทอมาถึงศาสนาว่ามันจะมายึดประเทศอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับประเทศที่เรามองว่าเป็นเมืองพุทธประเทศที่เรามองว่าคนส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาพุทธมีจิตใจที่ดีอบอ้อมอารีทำไมมันถึงมีคนกลุ่มแบบนี้เกิดขึ้นและเขาเหล่านั้นน่ะจะใช้คำว่าพุทธโลกสวยหรือว่าพุทธที่ยังไม่ตื่นกับเพื่อนๆชาวพุทธที่ไม่ได้มีความคิดเกลียดชังอิสลามส่วนใครที่มีความคิดเกลียดชังอิสลามหรือว่าไม่ชอบอิสลามเนี่ยเขาจะใช้คำว่าผู้ตื่นแล้วผู้รู้แล้วอ่ะแต่ก็เอาเถอะครับเรามาเข้าเรื่องประวัติศาสตร์กันเลยดีกว่านะไอเดิมทีแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของไทยซาอุอ่ะเราลืมไปหรือเปล่าว่าเราอ่ะทำงามไส้กับซาอุดิอาระเบียไว้ไอ้ที่เขามาญาติดีกับเราตอนนี้ด้วยเนี่ยก็เพราะว่าเขานั้นน่ะปล่อยวางเรื่องราวงามไส้ของเราในอดีตที่เราทำกับเขาไว้โดยเรื่องราวงามไส้ที่เราทำกับซาอุดิอาระเบียไว้ในอดีตนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวแต่มีสองเรื่องสามเรื่องผมจะยกตัวอย่างมาสั้นๆโดยเริ่มจากจุดเริ่มต้นของความร้าวฉานนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็คือการที่เจ้าหน้าที่ทูตซาอุดิอาระเบียถูกลักลอบสังหารกลางเมืองกรุงเทพเมื่อวันที่สี่มกราคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าโดยตำรวจไทยไม่สามารถที่จะสืบสวนจับคนร้ายมาดำเนินคดีความได้ต่อมาก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์คนร้ายเนี่ยได้ลงมือฆ่าเจ้าหน้าที่การทูตซาอุดิอาระเบียอีกสามศพในเวลาเดียวกันรวมเป็นสี่ศพแต่ตำรวจไทยก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ถึงจะมีการจับผู้ต้องหามาสอบสวนเหมือนกันแต่ก็ผิดตัวอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆนะครับผมก็คือเรื่องราวของเพชรซาอุเกิดกรณีคนงานนายเกียงไกรเตชะโมงซึ่งเป็นคนงานในวังของเจ้าชายซาอุดิอาระเบียลักลอบโจรกรรมเพชรกลับประเทศตำรวจไทยไม่สามารถติดตามเพชรของกลางหลายรายการกลับส่งคืนซาอุดิอาระเบียได้โดยเฉพาะเพชรบลูไดมอนด์เม็ดใหญ่สุด หนักหนาสาหัสไปอีกเมื่อของกลางในส่วนที่ติดตามกลับมานั้นเป็นของปลอมเอาไปคืนให้ซาอุดิอาระเบียอีกด้วยทั้งหมดจึงเป็นเรื่องของเหตุซ้ำกรรมซัดที่สร้างความอึดอัดเจ็บแค้นต่อซาอุดิอาระเบียอย่างไม่ต้องสงสัยทั้งกรณีฆาตกรรมนักการทูตกรณีเพชรซาอุและกรณีการอุ้มฆ่าอันลูไวลี่แล้วก็อย่างที่รู้ว่าคนในประเทศเราไปขโมยเพชรเขามาส่งเพชรเขากลับไปปุ๊บก็เป็นเพชรปลอมอีกส่วนคนร้ายก็ไปบวชตอนนี้ก็คือสึกออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตปกติไอตอนที่เขาขอให้ส่งตัวกลับไปเขาจะสอบสวนเองเราก็ไม่ส่งตัวไปให้เขาฉะนั้นเนี่ยไอเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอการที่ซาอุดิอาระเบียเขามาญาติดีกับเราเนี่ยถ้าคุณตัดในมุมมองที่ว่าคุณเกลียดแล้วก็กลัวศาสนาอิสลามออกไปตัดในมุมมองของนักการเมืองออกไปพรรคนั้นพรรคนี้พรรคนู้นมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากๆเลยนะครับผมรวมทั้งเป็นประโยชน์ต่อประเทศเขาด้วยประเทศเขาเนี่ยถึงจะเป็นประเทศที่มี จี ดี พี สูงกว่าประเทศเรามีบางเมืองที่แบบว่าไฮโซกว่าเราร่ำรวยมหาศาลกว่าเรา จี ดี พี สูงปืดแต่สิ่งที่เขาขาดไปนั่นก็คือแรงงานของคนบุคลากรที่เขาต้องการทางการแพทย์ส่วนประเทศเราก็เป็นประเทศที่มีเพียบพร้อมทางด้านความรู้และก็ความสามารถของบุคลากรแต่สิ่งที่ขาดไปนั่นก็คือค่าแรงที่มันน้อยถ้าสองประเทศนี้สัมพันธไมตรีกันได้เหมือนกับอดีตเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนมันก็คงเป็นอะไรที่ดีไม่ใช่หรอครับแต่ทำไมคุณถึงยกประเด็นนี้มาให้เป็นข้อกังขาข้อแตกแยกของคนในสังคมอีกอะเราคนไทยเนี่ยเราจะชอบคิดว่าตัวเรานั้นน่ะดีสุดแล้วก็สูงส่งที่สุดเนี่ยอย่างเงี้ยโอ๊ยกลัวเขาจะเข้ามาประเทศนั่นนี่นู่นถ้าตัดประเทศเขาออกไปหรือว่าตัดเรื่องศาสนามันก็มีคนอีกมากนะครับผมที่เขานั้นน่ะอยากจะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นหรือถ้าอย่างตัวผมถ้าให้ผมไปอยู่ประเทศอื่นผมก็ไม่อยู่เพราะว่าผมชอบประเทศไทยหรืออย่างมองในมุมของเขาถ้าสมมุติเขาอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแล้วเขามีเงินที่จะขึ้นเครื่องบงเครื่องเครื่องบินมีเงินมาท่องเที่ยวเสพสามสำราญเขาก็คงจะอยากอยู่ประเทศเขามากกว่าไอคอรมอที่มันอนุมัติอ่ะเขาก็บอกตรงตัวแล้วว่ามันเป็นกรณีสำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าเราจะใช้กรณีอย่างของประเทศเราที่แอบไปทำงานที่เกาหลีใต้อันนั้นตัวแปรที่คนยอมไปเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายก็เพราะว่าของเขานั้นค่าแรงมันเยอะกว่าอันนี้ของเราค่าแรงที่ซาอุมันก็มากกว่าไทยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนมองเรื่องนี้แล้วก็มีอคติเพียงแค่ว่าเขานั้นเป็นอาหรับเขานั้นเป็นมุสลิมเขานั้นเป็นอิสลามเขานั้นไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาอยากให้ทุกคนนะครับผมมองในเรื่องของความเป็นจริงเรื่องราวทั้งหมดที่ผมจะนำมาเสนอแล้วก็เอาข้อมูลมาให้ดูก็มีประมาณเท่านี้แหละครับผมส่วนทุกคนนะครับจะเชื่อใครก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับหน้าที่ผมคือหน้าที่หาข้อมูลมาเสนอส่วนหน้าที่ที่จะเชื่อก็อยู่ที่ตัวคุณครับว่าคุณนั้นจะเชื่อแบบไหนอย่างไรแล้วก็ตามถ้าหากว่าใครนั้นเลือกที่จะเชื่อผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยแต่ถ้าหากจะเลือกเชื่อที่ฝั่งเขานะครับผมผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.